เข้ามาร้านคันนี้สะดุดตามาก
ใช่
ๆ ฮะ
นี่ผมให้เปิดดู
อ่าดูใต้เบาะดูใต้เบาะ
เฮ้ยเขาอยากอวดเหรอดูเขาอยากอวดเหรอ
อ้าว
เอามา
เปิดเจถุงยางดูก่อนดูก่อน
นี่
นี่ครับดูนี่
อ่า เดี๋ยวผมให้ดูฝาถัง อันนี้ก็ใส่นี่เฉย
เก็บเลี่ยมเลยนะฮะ
ทุกอย่างครับนี่
เดี๋ยวเขาจะหาว่าฝาถังทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อ่าอ๋อเจอถุงยางแล้วครับ
ดูเหล็กเหรอ เฮ้ย ตายแล้ว
นี่ฮะ
ไม่แต่ใจเล็กมากเลยอ่ะ
อันนี้ฝาฝาถังที่ใส่ประจำจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ่านี่ครับ
ฝานี้ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดพัน
เป็นเดย์
หกเจ็ดพัน
นี่เหมือนกันนี่ให้ดูนี่นี่เหมือนกันเหมือนกัน
เป็นเป็นเดโทน่านะครับ
อ่าเหมือนกัน
ทีเด็ดเลยคือตัวนี้ครับ
อ่า นี่
ผม
นี่กุญแจ
ผมแทบจะไม่ไม่ประเทศไทยนี่แทบจะยังมาหาไม่ได้นะสีน้ำเงิน
นี่
อย่าอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
แทบจะหาไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนขิง
เอ้ยเดี๋ยวมีดรา
อ่า
อันว่าหนึ่งในตุรกี
ม่าอีก หนึ่งในตุรกี
อ่าเหมือนที่เราพูดกันอืม
อ่าได้ ผมบอกเลยว่าหาแทบไม่ได้เลย ผม
อ่าขออีกด้านหน่อยตะเบียร์ขออีกด้านหน่อย
อ่า เดโทนาครับเป็นเดโทนา
อืม
นี่เดโทน่า
เฮ้ยแต่แปลกนะ
แปลกแปลก
แต่ สีอื่นมี
แปลกเลย
ผมบอกเลยสีอื่นมีทุกสียกเว้นสีน้ำเงินเขาหากันไม่ได้
อ๋อรถคันละเป็นแสนครับ
เอ้ย
น้ำมันไม่มีนะครับ
เอ้ยแต่
น้ำมันหมดนะ
ชื่อเขาบอกแล้วซูเปอร์บู
เออ
นะชื่อบอกอยู่แล้วซูเปอร์บู
ใช่ครับ
น้ำมันหมด
ใช่
นะ
ใครที่บ้าอะไรอยากซื้ออะไรแถบแถบนี้หรือมาไกลก็ได้ครับ มีส่งใช่ไหมคุณโอม
มีส่งทุกวัน
มีส่งนะครับ ติดต่อที่เดี๋ยวผมขึ้นชื่อเฟซให้อีกทีสำหรับคุณโอม
ใช่
สยามสุปกรณ์ของเรา
คันต่อไป
มาเรามาไล่คันต่อไปครับ
คันต่อไปเป็น
หนักหนักๆนี่
อ่า
หนักหนักๆไปแล้ว อันนี้แค่ธรรมดาแล้ว
อันนี้เป็นนี้พื้นฐานแต่นะพื้นฐานนะ
อ่า
อันนี้เป็นบังลมสีขาวนะครับอันนี้เป็นบังลมสีขาว
อ่า ลองดูครับ
อ่า ปั๊มบนเป็น
ปั๊มบนเป็น ปั๊มบนเป็นปั๊มโลโก้แดงครับ
อ่าอันนี้เป็นโลโก้แดงครับนี่ครับโลโก้แดงเป็นโลโก้แดง
เบมโบโลโก้แดงนี่ก็อยู่ประมาณสองพันสองสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทนะโลโก้แดงอันนี้นะครับ
อ่า ใช่
อ่าสายเอิญนะครับ
แต่เอออันนี้ไม่มีวาล์วปลด
จานไส้ทองนี่ครับ
แท้อันนี้แท้เหมือนกัน
เห็นไหมเห็นไหมครับมัน
กึกกักกึกกัก
ใช่
นี่จะเป็นแบบนี้นะนี่
นี่ก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆ
เป็นสีพอร์ตซิ่ง
ใช่
นะสีพอร์ตซิ่งนะครับ
ล้อแท้ด้วยนี่ล้อตัวแพงเลย
ล้ออาร์กอนแท้นะครับ อันนี้อาร์กอน
นี่ตัวแพงเลยเนี่ย
สายฟ้าใช่ไหมอย่างนี้เขาเรียกสายฟ้าอ่า
ใช่ใช่ใช่
สายฟ้าแท้นะครับเบาะเป็นแคปล่า
นี่ เก้าศูนย์
90 รู้จักกันดีเลย
เออ
อ่า
นะ
สมัยหนึ่งสมัยหนึ่งใช่ไหม
คนแก่ต้องรู้
สมัยนั้น
เฮ้ยตายแล้ว
ไม่สมัยนั้นเฮ้ยแก่ด้วยเพิ่งบอก
กู
ใช่
เขาจะปาดตรงนี้
รู้
อ่
อ่า
อ่า
า จะปาดแค่ตรงนี้ เอาแค่ตรงนี้
เพราะถ้าเกิดเต็มใบแพงแพง
ใช่ เพราะสมัยนั้นโอ้โหแพงมาก
ใช่
จะเป็นไบค์เบ
ใช่
แล้วส่วนใหญ่อยู่ในรถรถรถใหญ่ด้วย
ยเลคาโลอะไรก็ว่าไป
รถใหญ่เออแล้วเขามอเตอร์ไซค์ก็ได้เอาแค่นี้
ใช่ครับ
เอาแค่ปาดแค่ตรงนี้
นี่โช้คหลังก็เป็น Öhlins สามจุดเหมือนกัน นี่ก็สองหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน
อ่าช่วงหลังเป็นโอลินสามจุดครับ
ใช่ปาดโชว์แค่ตัวปรับนิดเดียว
อ่านี่นะครับ
อันนี้ที่เด็ดคันนี้อยู่ที่เครื่อง
อ่า เครื่องเป็น
ดูคอท่อก็น่าจะรู้นะ
หกหกชักห้าสี่วา
เบลเลอร์นะฮะ
หกหกชักห้าสี่วาล์วที่ว่าเวฟ
สี่วาล์วนะครับ
เวฟกำลังโหดๆนี่โค้ดที่กำลังฮิตๆกันนี่ก็คือสี่วาล์ว
อืม
นี่ฮะ
ใช่
แต่ว่าคันนี้หล่อนะ แต่เบาะแม่ง
สีสีมันสวย
เบาะแม่งโดนว่ะแก่เลยอ่ะ
สีมันสวย
ใช่
มาต่อไปก็เป็นเข้ายุคเข้าสมัย
LED
อ่ะวัยรุ่น
เลย
LED ไหม
เป็น LED ครับ
แล้วนึงครับ สวัสดีครับ แล้วนึงครับ
ลูกค้าเข้าพี่
อ่าลูกค้าเข้าเอาเอาเลยฮะ
แล้วนึงครับผม อ่า
มาเดี๋ยวผม
ว่าไงครับ
อันนี้เป็น LED นะครับ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายคลิป YouTube อยู่ ว่าไงพี่
เอาดูล้ออ่าดูดูก่อน
อ่าได้ลองดูก่อนอ่าพี่
อ่าดูเลยครับเอาเอาเลยครับเอาเลยครับ
นี่อ่างั้นถ่ายให้ลูกค้าเลยนะลูกค้ามีลูกค้านะครับ
อ่า
อ่า ดูไปก่อนครับ
ลองดูเลยพี่เดี๋ยวจัดการให้
มา อ่ะปั๊มบนคันนี้เป็นอะไรคุณโอม
เป็นโลโก้ขาวครับก้าน CNC
อ่าเห็นไหม
ตัวนี้ไม่แพงประมาณหมื่นหนึ่ง
อ่า แล้วก็
ไม่อะไรไม่เขาบอกอะไรไม่ไม่ไม่แพงเหรอ
ไม่แพงสำหรับเขาไม่แพงครับ
ขโมยเมียกี่วันวะเนี่ยทะเบียนอ่ะ
อืม
อะ
ด้านล่างเป็นวาล์วปลดครับ ตัวนี้ของอะไร
ของเป็นสตาร์บัคเหมือนกันแต่เป็นวาล์วใหญ่ เป็นไทเทเนียมเหมือนกัน
อ่าเป็นวาล์วตัวใหญ่ไหมครับ ใหญ่กว่าคันคันสีน้ำเงินตะกี้นะครับ
ใช่
อันนี้ปั๊มล่างเป็น
ฟอร์มูล่าครับ
มันเหมือน 8.1
เหมือนกันเป็นแบรนด์เดียวกัน
อ่าลักษณะเดียวกันเลยนะครับ เหมือนเหมือน
ใช่
8.1 เลยนะครับ
ครับผม
จาน
จานเป็น GT ครับเป็นจานใช่เป็นจานไทย
ใบตันใช่ไหมเขาเรียก
อันนี้ตัดไม่ได้
อ่า จานใบตัน
ใช่
ล้อ
ล้อเป็นโมลาดเหมือนกันครับ
โมลาด
หมดละ
อืม แต่คันนี้ที่เด็ดเลยนะโช้คหลัง
อ่า
อ้าวมา
แพงกับหัวเถิกอีก
คันนี้โช้คแพงกว่าคันน้ำเงินคันที่เราถ่ายตอนแรกนะพี่นะ
ใช่ครับเพราะ
ขับขับไปว่าคนด่าเป็นล้าน
นี่นี่นี่คือตัวนี้ไม่ที่แพงกว่าเพราะอะไรเพราะใหม่กว่า
ใช่สภาพ
ตัวเดียวกันแต่สภาพตัวนี้ดีกว่านะครับ สภาพตัวนี้ดีกว่าเห็นไหม
เป็นแกนลุงเหมือนกัน
อ่าสภงสภาพมันจะไม่ค่อยถลอกอะไรเลยเห็นไหมครับเนี่ยตามหัวตามอะไร
ใช่ สปริงแกนเข้มปัดเลยแคม
อ่าเห็นไหม
เออแต่สวยว่ะสวยจริงเว้ย
อ่า
พรุ่งนี้หูใหม่กิฟเลยผม
ใช่ครับ
ครับว่า
คันสุดท้าย
เหลือคู่เดียวแล้วเนี่ย อันนี้เท่าไหร่พี่โอ พันแปดห้าสิบครับ
คันสุดท้ายเป็น
บังลมเหมือนกัน
เป็นบังลมคันนี้ยังไม่ได้
เท่ากัน
ยังอันนี้ปั๊มล่างเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
แมงสาบพี่
แมงสาบครับนี่มาดูนี่เออเป็นแมงสาบสายไม่ได้นี่ไม่ได้ย้ำหัวนะครับ
เพิ่งจะใส่อยู่
เพิ่งจะใส่เพิ่งจะใส่
ล้อเขาว่าเป็นคู่เดียวในตุรกี
อ่า เป็น
ทำเอง
ทำเองเป็นสายฟ้าสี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 เงิน
ทำเองนะฮะ
ได้
สายฟ้าสีเงินนะครับ
นะดูดีๆนะครับ
อันนี้ก็อยู่
ไม่ใช่พรีเนียมนะนี่ครับ
นี่จานเน่าๆอย่างนี้เห็นงี้ใบละหมื่นกว่าบาทนะ
นี่นี่นี่
ดูสนิมแดกขนาดนี้
นี่ นี่เห็นไหม
อ๋อเขาเขาแถมสนิม
น่ะ
นี่ มันจะเหมือนจานรถใหญ่จานรถเก๋ง
ใช่
ถ้าไม่ถ้าไม่เอาสนิมอะ
ใช่ครับ
ไม่ขาย
ไม่ขายด้วย
ใช่
เอ้ยแต่
อ่า
ผมถามเลยผมเข้ามาตอนนี้ยังไม่ถ่าย เฮ้ยล้ออะไร เป็นสายฟ้านะฮะเขาทำเองนะครับ
คือเขาทำเขาทำใส่เองเขาทำใส่รถเขาเอง
สวยนะ เป็น
อ่า
เดี๋ยวผมก็ทำมาขายนี่แหละ
ก็เป็น
แต่ว่าผมขอเปิดขายขายเองก่อน
เออ เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะ ผมดูผมเข้ามาผมถามเลยเฮ้ยนี่ล้ออะไร
ใช่ คันนี้โช้คอะไรเอ่ยแล้วหลัง
เอาแกนดำครับ
มันแกนดำนะฮะ
อ่า เป็นแกนดำนะครับ
หกหมื่นเหมือนกันครับ
เหมือนมันก็เดี๋ยวดราม่าอีก
อ่า
อันนี้อัน
นะฮะ
เออ
นี้อันนี้เบิกมือหนึ่งด้วย
อ่าโอ้นี่
โอเคโอเค
ลองลองเข้าไปส่องดูลองเข้าไปส่องดูอันนี้ก็หกหมื่นเหมือนกันโชคนะ
เบิกใหม่นะครับ เบิกใหม่เลยนะครับโอ้เดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตก่อน
นี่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 เห็นไหมเห็นไหม
ได้ได้
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ลองส่องดู
นี่ฮะโอ้โห
เห็นไหม
นี่เบิกมือหนึ่งนะ
ประมาณหกหมื่นสองครับมือหนึ่ง
ผมมึงรับเบิกอยู่ใช่ไหมฮะ
รับเบิกทุกอย่าง
ที่ร้านก็รับเบิก
รับเบิกครับ แต่ไม่มีนะตอนนี้หาไม่ได้
กระบงกระบัดเขาเป็นเกลียวทอง
วาวทองเหมือนกัน
วาวทองเกือบหมดนะครับวาวทองทุกคันเลย
อันนี้แกนลุงด้วย นี่ เห็นไหมครับแกนลุงนี่แกนลุงเห็นไหมครับ
ได้ได้
มันจะไม่เหมือนคันอื่นเห็นไหม
อ่า
อ่า
อ๋อ
อะน้องเขาบอกว่าอะไรนะ
ไอ้ตัวนี้ขายดี
น้องอะไรนะ
น้องเมื่อกี้น้องเขาบอกบอก ต้องร้านนี้เหรอ ต้องซื้อร้านนี้เหรอ
ต้องซื้อร้านนี้ใช่ไหม
ใช่คันนี้
ต้องร้านนี้
อ่าสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อย
เอออ่าเนี่ย
ได้
อ่าน้องฮะทำไมต้องร้านนี้ฮะ
ลูกค้ามา อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงนี่เรียวๆเลยน้องมึงเข้ามาเลย
เฮ้ยใส่เสื้อจอห์นเดียด้วย
เออนี่
อ่าในบ้าหมวกเหมือนกัน เขาบอกว่าต้องร้านนี้เท่านั้น
ใช่ไหมในย่านนี้ต้องร้านนี้ไหม
ครับใช่ครับ
นี่เห็นไหมครับในละในย่านนี้นะ
นี่ น้องรวยอ่ะดูละเพราะรักอะไรแพงทุกชิ้น
อ่าแน่นอน ผมบอกแล้วว่าลูกค้าผมรวย
เออต้องต้องรวยแล้ว
เออ
เออผมขายของแพงเพราะลูกค้าผมรวย
นะ
นะเนี่ยอย่างน้องนี่ต้องร้านนี้เว้ยต้องร้านนี้เว้ย
เออ นี่เห็นไหม
ได้
นะพอร้านอื่นปิด ก็เลยเย็นแล้วด้วยแล้วแม่งเหลือแม่งร้านเดียวแล้ว
ร้านอื่นถ้า ห้าทุ่มเที่ยงคืนมาร้านผมได้
นี่
ได้
นะครับ
เป็นกลยุทธ์ในการขาย
ได้แต่แต่กลางวันผมไม่เปิดนะ
แล้วก็
ผมเปิดหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า
อ่า อ๋อ
ผมเปิด
โต้รุ่งโต้รุ่ง
ใช่ผมเปิดแข่งเราก็ต้ม
อ่ะดูในอ่าถามตู้ครับดูในตู้
นี่เดี๋ยวก่อนมาสายปั้น
เออ
เดี๋ยวส่งรูปไอ้ตอนแรกมาให้ผมดีเดี๋ยวผมไปลงก่อน
ได้ได้เดี๋ยวผมส่งให้
เออ
คันนี้นะฮะกว่าจะได้สภาพนี้
อ่ะอธิบายครับเจ้าหน่อยว่า
เปิดรูปให้พวกเราพวกผมดูตกใจเลยนะครับ
นี่นี่นี่
ฝากปั้นนี่สายปั้นมาจากโครงเน่าๆเลย
ไม่ไม่ได้เน่าดีกว่า เหมือนรถตกน้ำคลองมาครับเอางี้ดีกว่าผมดูรูปแล้วคือรถ
ของ ขออนุญาตเจ้าของด้วยนะครับ
อ่าขออนุญาตเจ้าของด้วยนะพี่นะ
ขออนุญาตลูกค้าพี่โอมด้วย
จมน้ำแต่ปีเขาบอกจมน้ำแต่ปีห้าสี่
อ่ารถคันนี้คือโครงเคิงนี่
เดี๋ยวตะเบียร์
ที่โคลนเต็ม
ปูก่อนว่า พี่ซื้อใหม่ได้ไหม ราคาพอกันเลย
อ่า
อ่า
เหมือนหมวกเลยครับ มันเป็นคุณค่าทางใจคันนี้ไปรับแฟนมา ขออนุญาตคุณพี่เจ้าของรถด้วยคุณโอมเล่าให้ผมฟัง
อ่าใช่
ขับรับแฟนไปบักกะเฮกันมาแล้ว
อ่า
ก็ต้องคันนี้พี่ต้องทำคันนี้
อ่า ต้องคันนี้เท่านั้น
ตั้งแต่สมัยปวช
โอ้โหดูฮะ มันเป็น
นี่เบิกนี่มาดูง่ายๆเบิกทุกอย่างนะครับ คันนี้เบิกเกือบทั้งคันนะครับ จะมีแต่โครงใช่ไหม
ใช่ครับ
มีโครงกับอะไรนะที่ไม่เบิก
โครงกับพวกถังน้ำมันที่ทำสี
อ่าเพิ่มพวกนี้ครับทำสีแต่นอกนั้นนะครับเนี่ย
ทำสีใหม่หมดนะฮะ
บางทีเราก็เราก็
ครับเบิกหมด
save งบให้ลูกค้าบ้าง
อ่าเบิกหมดนะครับนี่
อ่า แล้วก็จะให้เบิกก็เบิกได้ถ้าเกิดลูกค้าจะทำ
เนี่ยเบิกทุกอย่างนะครับนี่ยางรองโซ่อะไรเบิกหมดนะครับนี่ เดี๋ยว
วันนี้ก็ตั้งงบมาเท่าไหร่นะฮะ
ห้าถึงหกหมื่น
นะฮะ ใครที่อยากจะเก็บเก็บ เก็บความทรงจำ
ห้า
อืม
พูดอย่างนี้
หกหมื่นนี่คุณจะได้รถเหมือนรถมือหนึ่งออกศูนย์กลับบ้านเลยนะ
หล่อแน่แม่จ๋า
คือคือพี่โอเขาบอกไว้แล้วว่า
นะครับ
พี่เงินเท่าหมื่นอ่ะ พี่ไปเอารถรถรถใหม่ดีไหมหรือที่เขาปั้นขายดีไหม
ใช่
อ่า
อ่า ทีเนี้ยเจ้าของเขาบอกว่าไง
ห้าหมื่นอ่ะ มันซื้อได้อยู่แล้วรถรถมือสองทั่วไปอ่ะ
อ่า
สวยสวยเลยอ่ะแต่เจ้าของบอกว่ารถมันมี
ใช่ อืม
story
อ่า
ใช่เห็นไหมครับ
ใช่รถมันมี story
ของบางอย่างมันต้องมี story นะ
ใช่ เพราะว่าเหมือนหมวกอ่ะ
ใช่ครับ บางที
ต้องเก่าๆขัง
ใบอาจจะไม่แพงแต่ว่ากูจะซ่อมใบเนี้ย
ๆใช่
เออมีมีมาแล้ว
เหมือนเหมือน
นะฮะ
มีมาแล้ว
ผมอ่ะ ผมเคยเจอใบหนึ่งผมซื้อมาส้มขาวแม่งตั้งแต่ปีแปดศูนย์อ่ะ
ใช่ฮะ
มันอยู่มาได้ไงอ่ะห้าหกสิบปีโอ้โหแม่ง
ใช่ครับเพราะ เหมือนเก็บความขลังนะ
หมวกอ่ะ ใช่ มันอยู่มาได้ไงอ่ะ แล้วแม่งสวยอยู่เลยอ่ะ
ใช่
ถามว่าเราซื้อการเวลาดีกว่า
ใช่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 
ใช่ซื้อการเวลาครับซื้อการเวลา
ใช่เราซื้อการเวลาดีกว่า ถ้าเกิดแบบไปเทียบอย่างนั้นอ่ะ แม่งแต่ก่อนมันก็ใบไม่แพงหรอกมันเป็นหมวกแจกหมวกอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ใช่ ใช่
เป็นคุณค่าทางใจ
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวผมขอขายของแป๊บนึง
แล้วฮะเชิญเลยครับ
โอเคครับ วันนี้
แล้วก็นี่มีอะไรด้านหลังนะครับใคร
ก็นะ
ที่มา
เบิกได้แท้มี
อันอันนี้ดู
10A มีทุกอย่างมีครับ
ใช่ครับเท่าไหร่คู่ละ
แล้วแต่งบ โอ้แล้วแต่งบ
อ่าตามงบครับจัดตามงบได้เลยนะครับในตู้เอกดูตู้
พันแปดเปิดเปิดแท้ แต่นี่ของมีเจ้าของแล้ว
นี่ครับ ก็มี 8.1 แท้นะครับ นะมีปักข้างนะอ่าประมาณนี้นะครับ นี่นะนี่แท้หมดนะครับ
แท้หมดแล้วครับเหลือแต่ปลอม
ใช่ครับ นี่เบอร์สิบห้านะปั๊มโมนี่เบอร์สิบห้าอิตาลีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมประมาณนี้อ๋อขอบคุณคุณโอมด้วยนะครับที่วันนี้เราเขาให้
เอ้ยผมเล็งไว้แล้วผมเล็งไว้แล้ว
อ๋อเหรอ
ผมเล็งไว้แล้วนะครับ
นี่
อ่ามาเดี๋ยวนะขายของก่อนแบบ
ใช่
ช่องผมเรียวๆ ไม่มีตัดต่อ
รถอะไร
บังลมครับ เนี่ยสีเนี่ยฮิตมากผมบอกเลย เหลือคู่สุดท้ายเนี่ยดูเลย
นั่นนั่นแน่ขายเก่ง
ใช่เพราะว่าผมซื้อมาทีละคู่
ไม่แล้วในรางอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ไม่เหมือนขายลอตเตอรี่อ่ะคู่สุดท้ายแล้วครับ
ใช่ใช่
มาเดินไปหน่อยนึงออกไปแล้ว
เครียด
เพราะว่า ผมไปซื้อมาทีละคู่
เออ
อ่าอ่าวันนี้ให้คุณโอมฝากร้านหน่อย
อ่ะฝากร้านก่อนฝากร้านก่อนอ่า
ฝากร้านนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สมมติสายพวกที่ว่าคนที่ชอบแต่งเวฟนะครับ เวฟล้วนๆนะครับร้านผม
อืม
ก็อยู่ในปั๊มเอสโซ่นะครับ ตรงข้ามเรือนจำมีนบุรีครับผม
อ่า
มาง่ายครับมาง่าย แยกมินบุรีใช่ไหมครับ ตรงมาเลย ตรงมาเจอเรือนจำเจอสะพานโลตัสหน่อยนึง
ใช่
ลงมาเจอปั๊มเอสโซ่เข้ามาเลย
ใช่ เข้ามาในปั๊มเจอร้านผมเลย ไม่เจอ
ก็ถามเลยว่าเอ้ยร้านโอมอยู่ไหนเขาเด็กปั๊มจะถามเลยว่า โอมไหนวะนะฮะ
ใช่ เพราะว่าผมไม่ค่อยออกไปคุยกับใคร
ถาม เข้ามาอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ
โอเค
ใช่
อ่าเป็นร้านห้องแอร์ตู้เป็นร้านกระจก
เห็นเริ่มมีป้ายบอกเด่นชัดครับผม
อยู่เลย
คือบางทีเหมือนหมวกครับศรัทธาที่ไหนซื้อที่นั่น
อ่า ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ศรัทธาที่ไหนซื้อที่นั่นครับ เพราะว่าบางทีชื่อของคนขายของเจ้าของร้านบอกทุกสิ่งทุกอย่างของสินค้าของเขาอยู่แล้ว
ใช่ หมวกเหมือนกันสัตท้ายไหน
นะครับ
ซื้อร้านนั้น
แล้วก็เรื่องผมบอกก่อนนะครับ ช่องผมใครมาดราม่ารู้จักพี่เรืองหรือเปล่านะฮะพี่เรืองด่ามันเป็นความชอบ
อ่าความชอบของแต่ละคน
ความชอบส่วนตัว ส่วนบุคคล
ใช่
เหมือนไปเที่ยวผู้หญิง ผู้หญิงสวยๆทำไมต้องแพงใช่ไหม
อ่า ไม่รู้ไม่เคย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 
ผมอันนี้ผมไม่รู้ครับอันนั้น
ได้ไง
ผมไม่รู้ครับ
ปล่อยปล่อยแฮนด์กูซะแล้ว
อันนั้น คุยกับพี่เอกคนเดียว
นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับพวกสายซิ่งสายอะไรทั้งหลายแหละเวฟส่วนมากจะเป็นเวฟนะครับ
เวฟล้วนๆครับ
เวฟล้วน
จะรับจบให้เลยถ้าเป็นเวฟมา
นี่
ๆนี่อย่างปั้นกันเนี่ยผมประทับใจมากนะเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงไว้ใต้คลิปเออ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จเดี๋ยวผมให้มาดูอีกรอบ
นี
ไอ่้
เดี๋ยวผมลงรูปที่มาตอนแรกให้ดูตกใจเหมือนกัน
อ่า
เอามาจากเอามาจากคลองดีกว่าเอามาจากคลอง
นะครับ ลงนะฮะวันนี้ก็อ่าฝากเดี๋ยว Facebook ผมขึ้นให้อีกทีสำหรับเฟซของคุณโอมนะครับ
โอเค
สยามสุปกรณ์
ครับผม
นะครับ แล้วก็ใครติดตามซื้อลงอะไรในช่องทางข้อความทางแชทได้เลย
ได้ได้
นะครับ แล้วก็อะไรกัน
เพจชื่อ
ผมมีเพจชื่อโอมรถของเล่น
อ่าโอมรถของเล่น
เพจนะครับโอมรถของเล่นนะครับ
ครับผม
เพจก็ได้เฟซก็ได้นะครับ
ได้ครับทักมาได้เลย
ได้หมด ได้หมดครับ
นะครับ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียวๆเลยฝากพี่ก็ถือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอปิด
เออ
พี่ขอถ่ายผมที
เออโหแน่นอน
ตรงมุมนี้ก็ได้ครับมุมนี้ก็ได้
โคตรแน่นอนแล้วใช้ลูกค้า
เลี้ยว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 เลย
เออ
เห็นหมดไหมพี่
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นหมดไหม
อ่าเห็นไหม
อ่า
เห็นไหม
วันนี้ครับผมก็นอกใจสายหมวกวินเทจหน่อย เรามาเจอกันที่ร้านตอนทำไมถึงมาทำไมถึงมาบางคนมาเฮ้ยทำไมมึงมาถ่ายอะไรวะ
อ่า
คือเราเริ่มรู้จักกันเพราะมาจากหมวกนะ
ใช่
อ่า
ครับแล้วก็บอกว่ามาจากมาหมวกปุ๊บเราก็เหมือนเป็นอย่างลูกค้าของของคุณโอม ผม win-win ลูกค้าคุณโอมมาดูผมอาจจะไปชอบหมวกก็ได้
อ่าใช่
อย่างสายหมวกอย่างพวกเรา
มีแต่งรถอยู่แล้ว
มีรถอยู่ก็อาจจะมาซื้อเขาก็ได้
อ่า
เนี่ยผมต้องผมต้องบอกก่อนนะ
win-win
ตอนที่ว่าผมไปดูไลฟ์สดพี่เอกนะ
นะฮะ
ไม่กล้าคอมเมนต์นะกลัวแม่งด่าสวนกลัวมันด่าสวนเพราะหัวหน้าผมบอกมาก่อนแล้วว่าให้ระวังนะให้มันด่าเก่งนะ
จริงผมไม่ด่า นะฮะผมบอกเลยไม่มีดราม่านะครับ
เออ
ผมมาถ่ายกันในในนามของหมวกวินเทจ
ใช่ ครับผม
อ่า
อะไรไปคิดตังค์กันเอาเอง ถามว่าซื้อได้ไหม เขาซื้อเงินเขา
อืม
ใช่
ชีวิตเขา
ใช่
คุณไม่บางทีการคอมเมนต์บางทีก็ดูโง่ ผมบอกเลยใครมาสวน
ใช่ คนที่คอมเมนต์อะนะดูโง่
ใช่ บางคนบอกว่า
ใคร
เฮ้ยทำไมมึงไม่ไปซื้อทองวะ
เออ
แม่งทองกว่าจะขึ้นร้อยสองร้อย
ใช่
อะไรง่ายกว่า
นี่ครับซื้อมาสามหมื่นเขาซื้อมาสามหมื่นตอนนี้เจ็ดหมื่น
ตอนนี้เจ็ดหมื่น อ่า
ใช่
นะครับ มันก็เป็นเหมือนหุ้น
เออ เหมือนหุ้นใช่
เหมือนหุ้นเหมือนเหมือนทองเช่นเดียวกัน
เหมือนหุ้น
ใช่
เพราะว่าเขาซื้อมาเจ็ดหมื่นถ้าเขาจะขาย ผมคิดว่านะ
เขาไม่ขายเจ็ดหมื่นแน่นอน
นะ
ใช่
ความ
เป็นพ่อค้าอ่าใช่
พ่อค้าความเป็นพ่อค้า เพราะฉะนั้นอย่ามาดราม่า
ถ้าเกิด ผมกล้าซื้อเจ็ดหมื่นผมไม่ขาดทุนอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ เห็นไหมครับ
ใช่
ใครจะเอาเงินมาจมมาพ่อค้าเจ็ดหมื่น
ใช่ครับใช่
ใช่
นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่เข้ามาคอมมงคอมเมนต์ใช้ความคิดเยอะๆใช้ไม่ได้ไม่ได้ว่าเราไม่ใช่ลูกคนรวยมาซื้อปึ้มแล้วดองไว้
ใช่ใช่
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณโอมด้วยที่ให้โอกาสพวกเรานะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
นะฮะ วันนี้ครับไม่ท่านใดถูกใจแล้วเราขอนอกใจใส่หมวกหน่อย มาเล่นอะไรกันบ้างวันนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเราใกล้กัน
ใช่แล้วอีกอย่างพี่สองคนก็เล่นรถอยู่แล้วด้วยนี่
ใช่
ใช่ใช่
บ้างบ้างแหมเราก็รู้อยู่
นะฮะอย่าง BMX ผมผมจะปั่นจักรยานมาอยู่แล้วนะครับ วันนี้เชื่อหวยเรืองเถอะอาจจะถูกใจหลาย ๆ คนหลาย ๆแนว
อ่าอ่า
วันนี้พวกเรา 3 คนครับผมเรืองฤทธิ์แล้วก็เบียร์เมียตามแล้วก็คุณโอมซูเปอร์บลู
ครับผม ครับผม
นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่โอ้โห เป็นครับ